สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กันที่ร้านช่างเล็กนะครับผมมีหลายคนนะครับถามว่า เมื่อไหร่จะสตาร์ทรถให้ดูนะครับคือมันยังสตาร์ทไม่ได้นะครับก็คือมันยังขาดระบบยังไงนะเล็กพวกอะไรนะระบบน้ำระบบพวกพัดลมอะไรพวกเนี้ยคือเข้าใจไหมว่าถ้ามันเป็นรถแบบ150 cc 125เอ้ยไม่เอาพูดรถที่มีหม้อน้ำก่อนพวก100 150 250 300พวกเนี้ยคือถ้ารถมันไม่ใส่หม้อน้ำอ่ะก็คือเอาพูดง่ายๆคือไม่มีหม้อน้ำไม่มีน้ำอ่ะคือมันสามารถสตาร์ทเล่นได้ครับแป๊บหนึ่งอ่ะสักพักหนึ่งอ่ะสตาร์ทเล่นผม300ผมเคยอยู่นะเคยสตาร์ทเล่นอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันสตาร์ทได้ครับแต่ไอตัวเนี้ย ผมไม่กล้านะครับผมไม่กล้าสตาร์ทคือกลัวว่าคือมันเป็นรถเมืองหนาวที่เขาแบบไงมันร้อนนะรถมันเป็นความรถที่ความร้อนเยอะนะครับคือถ้าเราสตาร์ทเล่นแป๊บเดียวคือไม่กี่วิอ่ะคือรถมันความร้อนมันขึ้นเว้ยมันจะขึ้นเลยนะซึ่งผมไม่กล้าสตาร์ทเล่นกลัวว่าฝาเดี๋ยวฝาโกงเดี๋ยวลูกติดอะไรแบบเนี้ยนะก็ช่วยรอกันหน่อยนะครับไม่ได้กักไม่ได้กักอะไรเลยนะครับนะตอนนี้ก็คือ วันแรกที่ผมเอารถมาตั้งให้ตาเล็กตาเล็กก็เอาไปขี่ใช่ไหมแล้วตาเล็กบอกว่ารถมันส่าย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรผมก็คิดว่าเป็นที่ช่วงล่างของยามาฮ่ามันปกตินะตาเล็กรถเป็นอะไรนะ
ข้างหน้า
ตาเล็กบอกว่า
โช้คพวกอะไรแบบเนี้ย
แผงคอนะครับคันนี้ <laughs> มันหลวมมานะครับผมไม่รู้เลยนะผมไม่ได้สังเกตอะไรเพราะว่าที่ซื้อมาผมก็ขี่อย่างเดียวนะครับขี่ได้แค่เดือนกว่านี่แหละนะครับก็เอามาทำซึ่งคือวันที่ตาเล็กเชื่อมโครงนะครับ มันมีจาระบีนะครับไหลมาจากแผงคอนะครับตาเล็กบอกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่า คือจาระบีพวกนี้มันไม่ทนความร้อนครับจาระบีที่แบบมาจากศูนย์ไม่ใช่จาระบีแบบที่กระปุกแพงๆอ่ะนะ คือถ้าอย่างนั้นอ่ะมันอาจจะทนความร้อนแน่แต่นี่คือตอนที่ช่วงมันคือจาระบีไหลมาไหลเป็นน้ำเลย นะก็เดี๋ยววันนี้ตาเล็กจะถอดนะครับแผงคอมาอัดจาระบีใหม่ถอดแผงคอทั้งทีนะครับเราก็ต้องเซ็ตช่วงล่างก่อนนะครับก่อนที่จะ ไปวิ่งนะครับผมคืออยากจะให้ระบบช่วงล่างอะไรเนี่ยมันสมบูรณ์นะครับ
ใช่ครับเพราะว่าเจ้าของช่วงล่างไม่ค่อยดีเลยต้องเสริม
ก็ หมายถึงรถใช่ไหม หมายถึงรถใช่ไหม
ประมาณ
<laughs> ซึ่งวันนี้นะครับผมผู้ใหญ่ใจดีของ ProEngin นะครับคือผลิตภัณฑ์ของ ProEngin เนี่ยผมใช้กับรถผมทุกคันเลยนะรถที่เป็นรถที่เป็นโช้คหน้าแบบเทมันอ่านว่าอะไร telescopic อะไรนั่นแหละก็คือโช้คหน้าธรรมดาก็คือมีอะไรบ้างนะมีปลาวาฬ300มี PCX มี LED นะครับแล้วก็มีบังลมนะครับ4คันนี้ผมใช้ของ ProEngin ทุกคันนะแล้วก็คันนี้เป็นคันที่5นะที่จะใช้ นะครับคือพวกนี้มันทำมาแก้ปัญหาเอาง่ายๆคือของที่มาจากโรงงานมันก็ไม่ค่อยดีหรอกนะครับรถทุกคันต้องผ่านการเซตครับแต่ว่าแล้วแต่นะครับว่าคุณจะเซตจาก แบบไหนเอาของเดิมทำหรือเอาของโซนิกมาตัดอะไรพวกเนี้ยซึ่งมันอยู่ที่ค่า K ที่แบบว่าเขาแบบเขาวิจัยมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะใส่กับคันที่5นะครับของช่องเราก็คือคัน Exciter นี่แหละนะครับเดี๋ยวไปดูสินค้าข้างในกันนะครับอ๋อเดี๋ยวบอกก่อนนะครับคือตรงเนี้ยช่างสวัสดีครับ <laughs> คือเดี๋ยวฟังก่อนนะครับตอนนี้ผมคุยกับ คนที่ แปลงระบบรถ ABS แล้วนะครับคือพูดตรงเลยคือรถคันนี้ต้องทำ ABS ครับซึ่ง ตอนนี้ผมซื้อล้อใหม่แล้วนะครับคู่หนึ่งอยู่ที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ผมส่งพวกจาน แล้วก็แผ่น ABS ของ KTM นะครับอยู่ในห้องนะครับเมื่อวานเรือตาเล็กมาแล้วนะครับแล้วก็พวกปั๊มหลังนะครับใช้ของ KTM ส่วนปั๊มหน้านะครับผมซื้อเป็นของ C-Pod นะเป็นรูปเนี่ยขึ้นมาที่หน้าจอนะครับตัวนี้เลยผมจะไปใส่คันนี้นะซึ่งผมต้องส่งทุกอย่างนะไปพี่เขาแล้วที่กรุงเทพแล้วก็กระบอกโช้คนะครับเดี๋ยวต้องหามือสองคือเดี๋ยวให้ตาเล็กอ่ะเซตก่อนแล้วก็อาจจะแบบขี่อยู่เราแวกนี้ให้มันได้ก่อนวันไหนขี่ขึ้นกรุงเทพนะครับเราจะไปใส่ระบบ ABS กันนะครับ ใช่ครับระบบ ABS แล้วก็วันนี้ก็จะให้ตาเล็กนะครับเซตไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยว ผมจะไม่อยู่ประมาณกลับมาอีกทีประมาณปลายเดือนเลยนะครับก็น่าจะได้เดินท่อประมาณปลายเดือนนะครับ ก็จะให้ตาเล็กเซตไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อวันที่เดินท่อเสร็จนะครับก็จะให้ตาเล็กแบบเอาไป test เอาไปขี่อะไรเนี่ยนะครับเพื่อความแบบสบายใจอะนะก็ผลิตภัณฑ์นะครับในของ Exciter นะครับ จะมีด้วยกัน2ชิ้นนะครับในกล่องน้ำมันนะครับผม request เป็น เบอร์50นะครับ220มิลก็คิดว่า โช้คคู่หนึ่งนะครับน่าจะใช้อยู่ประมาณ ครึ่งขวดกว่าๆนะครับแล้วมันก็อาจจะเหลืออยู่ประมาณแถวๆนี้ นะก็ที่เหลือก็เก็บไว้ใช้ต่อได้นะตัวนี้เป็นน้ำมัน top สูงสุดแล้วนะครับของค่าย ProEngin นะครับแล้วก็สปริงโช้คหน้านะครับจะเป็น แบบนี้เขาเรียกถี่ไหมแต่เล็กถี่นี้เรียกถี่ได้ไหม หรือว่าเรียกอะไรห่างอ๋อเรียกว่าห่าง นะครับมันจะห่างหมดเลยนะครับแล้วก็ สปริงนะมันจะหนากว่าเดิมเดี๋ยวให้ตาเล็กถอดของเดิมมาดูนะเลยผมจะเทียบให้ดูนะครับก็บอกรุ่นที่เข้าไปนะครับก็เลย Exciter นะครับ ก็เดี๋ยวให้ตาเล็กถอดนะครับเดี๋ยวผมเรามาดูของข้างในกันนะว่าของเดิมที่เป็นจากโรงงานอ่ะเป็นยังไงซึ่งของ Exciter เนี่ยผมยังไม่เคยเห็นนะ ถือว่าเหลวไหมนี่ตาเล็ก เหลวไหมน้ำมัน
เหลวนะเพราะว่า
เนี่ยจะเล่นมุกเล่นมุกอีกเล่นมุกคิดไม่ออก <laughs> รู้นะรู้นะอ่ะอันนี้ก็คือของแต่งนะครับดูของเดิม ของเดิมมันจะอยู่ในสภาพก็คือเขาจะเรียกว่าเป็นนะครับก็คือตรงนี้มันจะเป็น2ค่านะครับในสปริงเดียวกันก็คือตรงนี้จะเป็น ห่างนะครับแล้วก็ถี่นะซึ่งไอของ ProEngin เนี่ยจะเป็น ห่างหมดเลยนะครับแล้วก็ความโตก็ ใหญ่กว่าเดิมนะครับนิดนึงนิดนึงนะครับถ้าเอาเวอร์เนียมาคีบวัดดูเป็นแบบดิจิตอลนะคือจะเห็นเลยล้างอันนี้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ค่าน้ำยาฉีดปีละ100
ดูครับ ได้
1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 2 13 4 5 6 7 8 9 20
100 ฉีดละ100 โอ้ ฉีด10ทีนี่คือรวยเลยนะรวยเละเลยดูครับวางเครื่องแล้วตาเล็กก็เซ็ตโช้คหน้าเป็นด้วยนะครับ รถแข่งนะครับตาเล็กก็ ทำเองหมดนะครับทุกอย่าง มีอย่างเดียวนะครับที่ตาเล็กทำไม่เป็นตอนนี้ จูนกล่อง <laughs> เป็นยังจูนกล่อง
ยัง
ยังเชื่อมอะไรเป็นทุกอย่าง มีไอจูนกล่องอย่างเดียวเนี่ยครับที่ทำไม่เป็น ความสามารถเกินอายุครับเป็นทุกอย่าง เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ใช่ไหม
ประมาณนั้นเลยเหมือนที่บีวะเนี่ย
เล่นผมใช่ไหมได้ ได้เล่นผมเดี๋ยว เจอกันเกณฑ์มันเท่าเวฟเนี่ยครับพวกรถบ้านที่แบบว่ารถบ้านไม่เกิน125 ซีซีอ่ะไม่นับพวก PCX กับพวกลีดนะ มันจะ26หมดเลยครับโซนิกด้วย โซนิกอ่ะแกนยาวก็จริงนะครับแต่ว่ามัน26มิลนะครับความโตของไอเนี่ยของแกนโชคเนี่ยนะมีแต่ลีดเนี่ยมาโชคเท่า PCX เลยครับ31มิลจริงๆผมก็อยากจะใส่โชค31นะครับแต่ว่าผมไม่ชอบผมว่ามันใหญ่ไปคือมันมีหลายวิธีนะครับในการแบบเซตให้รถมันวิ่งได้อะมาดูวิธีการเซตของตาเล็กนะครับตอนนี้ก็ล้างเรียบร้อยมาแล้วก็เดี๋ยวจะให้ตาเล็กนะครับตวงครับตามสูตรของตาเล็กเลยที่ตาเล็กแบบทำนะครับจะได้รู้ว่าเป็นยังไงแล้วก็ตาเล็กบอกด้วยว่าผมก็เพิ่งรู้นะว่ามีการแบบใส่หัวใส่ท้าย อันไหนใส่หัวใส่ท้ายเอาอันไหน ดูยังไงวะ
อันนี้หัว
ไอ้หัว
อันนี้ท้าย
ดูยังไงวะ
นี่ไง นี่สังเกตตรงนี้ปากที่ดับปิงข้อสุดท้ายอ่ะ
อ่ะ
อันนี้เห็นไหม
ครับ
จะอยู่แบบนี้
แล้ว
อันนี้อยู่แบบนี้นะ มันจะไม่เหมือนกัน
จริงเหรอ อันนี้พูดจริงไหม
จริง เอาไม่เชื่อสังเกตดูเลยดูให้ดี
ไม่ผมดูไม่ค่อยออกเลย
ดูให้ดี
ใช่คือมันอาจจะไม่เหมือนกันก็จริง
ใช่อันนี้มันจะตรงเลยเห็นไหม อันนี้ยังไม่ตรงเห็นไหมมันจะมีตัดเข้ามานิดนึง
อ๋อตัดอ๋อมันบ่งบอกอะไร
อันนี้ข้างบนอันนี้ข้างล่าง
ในใจ
นี่เลย
โอเคความรู้
เนี่ย ดูสปริงเดิมเห็นไหม
ล้วน
เหมือนไหม
ๆเออว่ะแล้วข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างเหมือน
อ๋ออุ้ยเก่งว่ะไม่รู้เลยเนี่ยเรา เพิ่งรู้
อะไรอ่ะใส่อยู่กี่กันเลย
สี่คัน <laughs> ไม่ช่าง
ใส่กับวัวสว่างอยู่ไหม
อามใส่ถูกแหละช่างอามน่าจะใส่ถูกแหละแต่นี่ผมไม่รู้ผมแค่คิดว่าแบบมันห่างเหมือนกันหมดก็เลยคิดว่าแบบใส่บนใส่ล่างได้หมด
ไม่
เออ เพิ่งรู้นั่นเนี่ย
มันสปริงวาล์วะเนี่ย
ครับเออใช่สปริงวาล์ว มันจริงแหละจริงเหมือนที่ตาเล็กว่านะครับ ก็เดี๋ยวตาเล็กก็สูตรเหมือนที่ทำก็ทุกทีครับก็พอเราใส่สปริงเข้าไปนะครับเราก็ ต้องไม่ได้เราต้องเด็ดเราต้องไล่น้ำมันก่อนนะพอชักขึ้นชักลง อุ้ย
ฮะ
แน่นๆ ชักกระบอกขึ้นลง
ไอ้นี่จะขึ้นตรง
ก็หมายถึงกระบอกไงถูกไหมดูครับเครื่องมือในการ ไว้ล็อกน็อตหกเหลี่ยมสุดเลยผู้ชายคนนี้เก่งมากตอนนี้พวกสาย ABS นะครับผมถอดหมดแล้วนะครับลืมบอก ตอนนี้คือถ้าเปิดกุญแจนะครับจะติดโค้ดเลยนะเพราะว่าแต่มันน่าจะขี่ได้เลยเพราะว่าแต่พอเปิดกุญแจมานะมันจะขึ้นโค้ดแล้วก็กด ย้อนกลับก็ได้นะครับเวลาขี่ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวต้องลองนะต้องลองดูเดี๋ยวให้ตาเล็กเซตอะไรดูก่อนแล้วเดี๋ยววันที่ติดเครื่อง นะครับเดี๋ยวลองให้ตาเล็กแบบไหลดูขี่ดูนะครับขี่ทั้งสภาพไม่มีท่อนี่แหละโอ้โหขันแน่นอย่างนั้นเลยคือไม่กะให้คนอื่นถอดเลยใช่ไหม
ไม่ต้องรอเลย
<laughs> ได้ครับผม อันนี้ก็ตาเล็กเซตไปก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวชุดนี้ต้องขับขึ้นกรุงเทพนะครับมาดูนะครับวิธีตวงนะครับแบบบ้านๆ
ลอง นับบ่เลยเดี๋ยว
ก็คิดว่าแกนมันก็น่าจะเท่าเวฟก็น่าอยู่ประมาณสัก ข้างหนึ่งก็น่าจะสัก65 ถึง 70นะครับคิดว่าแถวๆนั้นแหละก็เสร็จนะครับผมสองข้างนะครับเดี๋ยวตอนเล็กกำลังจะใส่ข้างหนึ่งด้วยครับก็เราใช้ทั้งหมดนะครับคือมันแล้วแต่คนจะตวงนะครับก็ ขวดหนึ่งมัน220มิลใช่ไหมก็ถ้าตีว่า ข้างละประมาณ70ก็สองข้าง140มันก็จะเหลืออีกประมาณ เท่านี้แหละ นะครับเพราะว่าถ้าเหลือ110มิลเนี่ยมันต้องเหลือประมาณครึ่งขวดนะตอนนี้มันเหลือประมาณ1/3ก็คิดว่าน่าจะใช้ไปข้างละประมาณ70น่าจะได้นะครับก็ลองใส่ดูก่อนใส่ทั้งหมด4ฝานะ4ฝานี้ก็ ตอนแรกใส่3ฝาตอนยังไม่ใส่สปริงนะพอใส่สปริงก็เพิ่มอีกฝาหนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวลอง test ดูก่อนถ้า หนึบกว่าเดิมนะครับก็โอเคเพราะเมื่อกี้ตอนที่ก่อนตาเล็กจะรื้อของเดิมออกมานะครับ นุ่มมากคือนุ่มแบบ คือนิ่มเลยนะครับของเดิมยามาฮ่าแล้วก็แผงคอนะครับหลวมด้วยเมื่อกี้ตาเล็กเอาให้ดูแล้ว เป็นไงไหมตาเล็ก
ไม่รู้แข็งเกินไหม
ไหนลองหยมให้ดูหน่อย
อะไรนะ
หยมโชคให้ดูหน่อย โอ้ ก็ดูแข็งกว่าเดิมอยู่นะ เพราะตอนแรกคือเอามือกดได้เลยใช่ไหม ตอนแรกคือเอามือแบบเอามือสองข้างคือจับหัวบนท้ายได้เลย ก็น่าจะแข็งกว่าเดิมอยู่แต่ตอนแรกถ้าเอามือสองข้างกดลงไหมเอาขึ้นมาจับหัวจับท้ายไม่จับหัวจับท้ายอะ
อันเนี้ย
ลงไหม
ลง
โอ้นั้นถือว่าแข็งกว่าเดิมเพราะว่าตอนแรกนิ่ม ก็ลองประกอบดูก่อนเสร็จแบบนี้ทำจะ
เพราะว่าเครื่องมันหนักด้วย
ใช่ครับเราต้อง ทำให้โชคมันคือทำยังไงก็ได้คืออย่าให้มัน นิ่มอ่ะ นะครับคือทำไงอย่าให้มันนิ่มโชคนะครับคือจริงๆมันไม่เกี่ยวหรอกว่าต้องวิ่งเร็วถึงเห็นผลนะครับคือวิ่งช้าๆมันก็เห็นผลแล้วแบบเจอถนนลูกรังอะไรแบบเนี้ยนะมันก็จะเห็นผลเหมือนกันแต่คือยังไงมันดีแน่นอนนะครับดีกว่าเดิมนะครับดีกว่าเดิมแน่ คือถ้าของเดิมนี่คือจะกดแบบว่านิ่มเลยนะแต่เพื่อนๆพวกที่ขับรถยามาฮ่าอยู่อะ รถ Exciter ก็ได้ ใช้ว่า Exciter ดีกว่า นี่คือแข็งเลยครับ ก็พอประกอบเสร็จนะครับโชคก็เดี๋ยวตาเล็กจะ test ก่อนใช่ไหม บางคนอะไรไม่ใส่ดี ลอง test ความหนึบก่อนจำความรู้สึกตอนที่เดิมๆได้ไหม ว่านิ่มไม่นิ่มก็เนี่ยเดี๋ยว อย่าลืมใส่ปั๊มด้วยนะไม่ใส่ปั๊ม <laughs> เบรกยังไง
เอาพี่เบไว้แล้วก็มึงมาจับไว้แบบนี้
ทุยนิ้วขาดดิรออะไรล่ะมา test ครับช่าง test เลยครับ test เลยครับ
ทีไปไหน
test โช้คหน้าครับ รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึก เบา ได้
โอ้แข็งขึ้นนะรู้เลยว่าแข็งขึ้นตอนแรกเพราะตอนแรกนิ่มเลยแหละ
นึกว่า
อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้เครื่องมันหนักขึ้นเยอะด้วยนะครับ ตอนแรกถ้าน้ำมันน้อยหรือว่าน้ำมันเยอะแล้วนะที่จะแข็ง
น้ำมันเยอะ
น้ำมันเยอะจะแข็งอ๋อ
แต่นี่ไม่ได้ มันมีช่วงยุบใช้ได้อยู่แล้วนะ
ใช่สมมติ ได้อยู่ไม่สุดแต่ลองเอายุบไปสุดเลยเอากันได้สุดเลยปุ๊บโอเคไม่ปักไม่ปัก เพราะถ้ามันนิ่มเกินนะถ้า
เจียเนี้ย
อยู่ประมาณนี้ถ้าสมมุติว่าตาเล็กแบบ ไม่เซ็ตทีอ่ะคือถ้าแบบนิ่มสุดอ่ะคือมันจะปักนะครับก็คือแผงคอเนี่ยมันจะชนกับเนี่ยมันจะปักถือว่าโชคหน้าได้นะครับเดี๋ยวตาเล็กจะถอดแผงคอนะมา อัดจาระบีนะครับใหม่ ก็จะได้ไม่ต้องรื้ออยู่หลายๆรอบ คือเมื่อวานมันได้โอกาสพอดีนะเมื่อวานคือไม่ได้ถ่ายคลิปคือตาเล็กได้ถอดชุดสีเนี่ยมาถอดปลั๊ก ABS นะครับเพื่อส่งไปให้พี่ที่กรุงเทพเขาให้เขาทำให้อ่ะก็คือแบบมันต้องใช้อ่ะนะครับก็เลยตอนนี้ถ้าสมมติถ้าขี่ตอนนี้รถมันจะติดโค้ดตอนนี้กุญแจมันเปิดได้ไหมนี่ตาเล็ก เปิดได้ไหมไม่เกี่ยวเลยไหม
เปิดได้นะถึงไหนไม่รู้
อะไรไม่มีอะไรเอาลองเปิดดูนะ นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า มันจะ ติดโค้ดนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงเนี่ยนี่ไหมมาเลย ABS กับ Traction Control นะครับ fail ก็ถ้าเข้าไปดูในเนี้ย มันจะเนี่ยไหม Traction Control off ไปแล้วนะครับคือตอนนี้ไม่สามารถทำงานได้แล้ว นี่ ABS นะครับแล้วถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวด้วยก็ เนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นมา2ตัวเลยนี้ด้วยเห็นไหมขึ้นมาแล้ว เห็นไหมตอนนี้คือโค้ดติด2ตัวนะก็คือไฟเลี้ยวหน้าเราไม่ได้ต่อนะแล้วก็ ABS เราถอดสายไป คือรถคันนี้นะครับตั้งแต่ซื้อมาคือมันมีปัญหาอยู่แล้วนะครับเรื่องไอ้แผงคอมันหลวม นะครับก็ในตาเล็กต้องอันนี้ลูกปืนใหม่เลยตาเล็ก อ๋อตาเล็กอัดลูกปืนใหม่เลยนะครับเพราะว่า คือ ไม่ต้องถามหรอกนะครับว่ารถมันจะวิ่งได้ไหมคือ ผมว่า120ก็มีอาการแล้วเดี๋ยวถ้าไม่อัดใหม่อ่ะเพราะว่าตอนที่เป็นเครื่องเดิมวันที่ผมขี่กับ สงขลาผมลองขี่120 103พวกเนี้ยนะครับ รถมันล่อนเลยนะครับคือ ทั้งที่แบบล้อก็ใหญ่นะ
หรือว่าร่อนนั้น
มีเด็กใหม่หรือเปล่าเดี๋ยวนี้
ไม่มีครับ
ยิ้ม ให้ตอบอีกทีนึง
ไม่มีครับ
ดูยิ้ม ยิ้มมีเลสใน
เอา ยิ้มก็ปิดเอา
ก็ถามดูไงไม่มีก็แล้วไปเลยไม่ได้ว่าอะไร ถ้ามีก็ดีใจด้วยก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไร
กล้าหา
ใช่ จะได้แบบพาน้องๆไปเลี้ยงหน่อยอย่างนี้
เลี้ยงตัวเองให้รอดก่อน
พาไปผมรู้จักแบบนี้โอเคนะพอประกอบเสร็จนะครับฝนก็มาทันที ตาเล็กไหนยมให้ผมดูหน่อย
ยมอะไรอ่ะ
ยมโชกหน้าโชกหน้า ไปออกเรื่องอะไรไม่รู้ตลอดพูดให้ทำกับรถ ให้ตาเล็กดูนะว่ามันแบบนึบไหมเอาแบบเอา บอกก่อนเอาบอกก่อน บอกก่อนบอกก่อน
อันนี้เบาๆนะ
เอาสมมติว่าเจอหลุมแรงๆเลยมาสัก200เจอหลุมปุ๊บปุ๊บ ไอ้ถึงกึกๆนี้บางคนมันไปชนกับ ไอ้ตะแกรงหม้อน้ำนะครับแต่ว่านิดหน่อยไม่น่าจะเป็นไรเพราะว่าเราคงโชคหน้าคงไม่ยุบขนาดนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
ตอนนี้ลองเอาสุดเลยผมจะดูว่ามันถึงไหนสุดเลย อยู่ประมาณตรงนี้นะก็ยุบตัวมันครึ่งหนึ่ง แต่ผมว่ามันไม่น่าจะมากกว่านั้นนะเพราะว่าดูจากตาเล็กกดแล้วก็แข็งพอสมควร นะครับผ่านไหม
ได้อยู่
ถ้าของเดิมนี่เกือบสุดไหม
ของเดิม
มากกว่านี้ใช่ไหม
มากกว่านี้นิดนึงแต่ว่า
อันนี้ก็คือของชุดโหลด ProEngin ก็ ช่วยนะครับสำหรับผมบอกว่ามันช่วยได้เยอะนะครับกับสปริงของเดิมก็คือถอดทิ้งไปเลยเพราะว่าค่าน้ำมันนะที่เป็นของเดิมมาจากโรงงานมันเป็น 5W นะครับส่วนไอ้น้ำมันแต่งที่เราใส่เข้าไปนี่มัน50นะครับคือมันมีให้เลือกตั้งแต่10 20 30 40 50นะครับก็เพื่อนๆลองไปสอบถามได้ที่เพจ ProEngin นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่หน้าจอตรงนี้นะเผื่อใครสนใจนะครับงานของ ProEngin นะก็มีทุกรถของ ตลาดบ้านเลยทุกรุ่นตั้งแต่เวฟ พูดผิดมั่งเลยก็คือเอาตั้งแต่เวฟ100นะครับ <coughs> ยันพวก X-Max Forza อะไรพวกเนี้ยคือมีหมดเลย นะครับ Forza X-Max มีนะครับเพื่อนๆลองไปสอบถามได้เลยนะครับที่เพจ ProEngin นะผมก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าอะไรสมบูรณ์เราอาจจะมาติดเครื่องให้ฟังนะครับผมไปแล้วผมขอบคุณครับช่าง สวัสดีครับ